มาริโอ้ เช็กดวงความรักฤกษ์แต่งปีหน้าแต่ระวังโดนแย่งค่ะ พระเอกมาริโอ้ เมาเร่อแอบชแวบเช็คดวงกับอาจารย์คฑาชินบัญชร ในรายการสามแซบเมื่อโดนเปิดไพ่เช็คดวงอาจารย์คฑาถึงกับร้องอื้อหือค่ะ พร้อมกับบอกว่าเราจะมีคนมาแย่งชิง เขาจะแย่งโอ และมีความสุขประสบความสำเร็จแต่ต้องวังระวังเล็กๆในปีหน้าอาจจะมีงอนและเข้าใจผิดกันค่ะ งานนี้ทำเอาแพทณปภาพิธีกรถามต่อทันทีว่าแล้วอย่างนี้จะมีเกณฑ์ข่าวดีไหมคะ อาจารย์บอกว่าอยากให้มีข่าวดีในช่วงปลายปีหน้า ปีมะโรง มะเมีย มะวอก สามปีนี้แต่งได้เลยค่ะ